หนูเห็นว่าอ้าวแอบตัดหน้ามาวิ่งไล่หนูจากอีกตึกนึงอะถึงอีกตึกนึงอะหนูก็วิ่งหนีกับเพื่อนสองคนจริงๆตัดผมผิดระเบียบโดนหักห้าคะแนนความประพฤติใช่ป่ะคะ
อืม อ่า
หนูวิ่งหนีครูหนูโดนยี่สิบ โดนบูลลี่เรื่องนี้ค่ะเรื่องขาวเกินไป กับเรื่องแบบผอมเกินไป ตอนตอนเด็กอะค่ะใครจะแจ๋วยังไงไม่รู้แต่ปากเราแจ๋ว คือเวลาเล่นเกมอะไรเงี้ยเราจะเปรี้ยวมากพี่หอม
อืม
คือแบบอยู่ในโลกที่ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วเต้นแต่แบบวุบไฟคือล่วงลงมา
ครับ อ่ะ หอมกะหอยชอ
หอมกะหอยจ้อ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหอมกะหอย
หอมกะหอยชอ
แขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นถึงแบบนางเอกช่องสามเลยนะ
ครับ เฮ้ยเราจะไปทำอะไรเขาได้เหรอ
เขาไม่ใช่คนอย่างป๋องกระพล
อืม
<laughs> ตั้มตั้มเดอะสตาร์เขาไม่ใช่อย่างนี้นะเขานางเอกสวยเลยถือว่าเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของช่องสามเลยนะคะ
อ่าไม่ ทำไงดีอ่ะ ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วต้อนรับเธอกันเลยดีกว่าค่ะน้องซีนภัทรากรค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเป็นนางเอกเดี๋ยวตลกเดี๋ยวพี่จัดการเองเออ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เต้นเบาๆเต้นเบาๆ
เอ้ยเดี๋ยว
เต้นเบาๆได้ไหมคะ
เออ
เต้นเบาๆเต้นเบาๆ
ตอนที่คุณนำเข้าคือ นางเอกช่องสามเบอร์ต้นๆเลยนะโอ้ย
มาถึงเต้นแรงกว่าเราอีกอ่ะเอออาซีนั่งเลยค่
เชิญนั่ง
สวัสดีค่ะ
ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหสวยนะ
ขอบคุณค่ะ
หน้าตาเกาหลีมาเลยอ่ะ
จริงๆแล้วผมยาวป่ะ
แต่ก่อนเคยผมยาวค่ะพี่หอย
อ่าอ่าตอนนี้
แล้วก็ตัดผมเพราะเล่นละคร
อ
ใช
อ๋อพี่หอ่ยเนี่ยตอนเกิดมาก็คือขนยาวเหมือนกันน่ารักแม่อ๋อผม
ืม
ผม
แม่
ไม่ใช่ชิมแปนซีนะจ๊ะ
ได้เวลาของวงล้อล้วงลับนะคะสนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราไวๆนะคะ
ครับผม
ค่ะ
อันแรกเลยขออย่าให้ไปโดนเรื่องเพื่อนแล้วกัน
อันนี้ล็อกมงหรือเปล่าคะพี่หอย
ไม่มี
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 เลยใช่ไหมคะ
ไม่มีข้างหลังอยากตรวจสอบอะไรตรวจสอบได้หมด
ค่ะ ไม่มีธรรมชาติค่ะ
ไม่ธรรมชาติเลยโอ้ยตายแล้ว
เอาเออเอาให้น้องเขา
อ่ะ ได้เลยกับคำถามแรกครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าโดนระเบิดอย่าโดน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ฝ่ายปกครอง
เฮ้ย
อยากดูเลยอยากดู
เฮ้ย ฝ่ายปกครองแสดงว่าตอนสมัยเรียน
เฮี้ยวเหรอ
อืม
เอาอย่างนี้
โอ้ โห
keyword คำว่าฝ่ายปกครองเนี่ยซีนจะกล้าเล่าหรือไม่กล้าคะ
กล้าค่ะ
อ่
เ
เ
า
ออ
ออ
ไม่น่าอายอะไร
มาโอ้โหก็น่าอายอยู่พี่หอย
อ่า
เหรอ
ฝ่ายปกครองมันเรื่องอะไรซีน
คือตอนหนูเรียนมัธยมคือหนูเรียนโรงเรียนรัฐบาลพี่หอยเอ้ยพี่หอมพี่หอมกับพี่หอย
พี่ก็มีมันเอามีหอย
เฮ้ยทำไม ทำไมหน้าพี่เหมือนหอมหรือหน้าหน้าหอมเหมือน
พี่หอย พี่หอย
ไม่เป็นไรตรงนี้ก็มีหอย
พี่ ครับผมเอามองดีๆ
คือตอนเรียนมัธยมค่ะซีเรียนโรงเรียนรัฐบาลแล้วเขาจะเคร่งมากคือ
ครับ อืม
ผมเราต้องติ่งหู
ถูก
เล็บห้ามยาวถุงเท้าสีขาวเท่านั้น
อืม
ชุดนักเรียนห้ามผิดระเบียบ
ห้ามผิดระเบียบ
อืม
แต่หนูอะ ทำผิดระเบียบทุกอย่าง
เฮ้ยคุณน่าจะเรียบร้อยนะ
คือหนูเป็นเด็กดื้อค่ะ เหมือนแบบว่าอย่างเรื่องถุงเท้าอ่ะเป็นเรื่องที่หนูสงสัยมากๆเลยค่ะ
ครับ อ่ะ
เพราะว่าเขาบังคับให้เราใส่ถุงเท้าสีขาวพื้นสีขาวหมดใช่ปะคะ
ใช่ข่าวล้วน
แล้วมันย้วยเก่งมากเลยค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้ใช้คุณภาพดีอะไรเนาะ
ถุงเท้าสีขาวอ่ะ
อืม
มันชอบย้วยทีเนี้ยหนูเลยอยากใส่พื้นดำเพราะเวลาเราไปเรียนถอดรองเท้าเข้าห้องเราเหยียบไปถุงเท้าสีขาวกลายเป็นสีด
อืม ใช่แล้วมันดูสกปร
เออ
ำใช่แล้วทำไมไม่ให้ใส่พื้นดำตั้งแต่แรก
กมอมแมม
อืม
หนูก็เลยใส่พื้นดำไปเลยทีนี้ก็โดนยึดถุงเท้าต้องใส่รองเท้านักเรียนกับเท้าเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
โอ้ยเธอรองเท้ากัด
ืม
ใช่
แยก
คือทำผิดระเบียบไปก่อนเลยด้วยความสงสัย
แล้วแบบ อืม สงสัยว่าทำไมถึงไม่ให้ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หนูชอบมีหน้าม้า
อืม
เพราะหนูหัวเม่งทีเนี้ยหนูก็เลยตัดหน้าม้าอันเนี้ยคือหน้าม้าคือช่วยชีวิตหนู
อืม เอ๊ะโรง โรงโรงเรียนรัฐบาลตัดผมหน้าม้าได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไ
หรอ
ใช
ม่ได้เขาต้องต้องต้องแสกใช่ไหม
่ ต้องยาวแล้วติ่งห
แสกกลาง
อ่
ูใช
เออหอมจำได้ว่าเขาจะ
า
่
วัดตั้งแต่ติ่งหูถ้ามันเลยมาปุ๊บเนี่ยเขาจะเอากรรไกรมาตัดเลย
เขาจะ ใช่พี่หอมหนูโดนตัดบ่อยมากอะไร
อื ม
นี่
อย่างเงี้ย
อย่าว่าแต่ผู้หญิงผู้ชายผมเรียนโรงเรียนวัดอย่างเงี้ย
อืม
คือถ้าหยิกหยิกไปแล้วติดเนี่ยถือว่าผิดระเบียบนะ
ติดติดคืออะไร
ติดติดมือ
อ๋อผมห้ามติดมือ
ห้ามติดมือ
โอ้โห
แล้วเราก็บอกเสมอว่าผมบวชเลยได้ไหม
ผมก่อนเลยได้ไหม
คือถ้าหยิกลงไปเนี่ยมันมันมันติดแน่นอนอยู่แล้วแต่ของผมต้องไม่ได้ต้องไม่ติดต้องแบบแบบต้องสั้นมากๆแล้วอย่างของนี้ก็คือต้องติ่งหูแล้วก็หน้าม้า
อ๋อ ต้องติ่งอย่างนี้ห้ามมีหน้าม้าพี่หอย
อ่า
อ๋อ
แต่หนูอ่ะหนูหัวเม่งอ่ะแม่หนูก็อยากตัดสวยๆด้วยเพื่อความมั่นใจของเรา
ใช่อืม แล้วเราแล้วตัดไหม
อ่า
ตัดเลย
อืม
ก็โดนครูวิ่งไล่ข้ามตึกเห็นว่าเราปล่อยหน้าม้าคือหนูตัดแต่หนูจะแอบติดกิฟอะไรอย่างเงี้ยให้เขาไม่เห็นแต่มีวันนึงอยากสวยกับเพื่อนเงี้ยเข้าห้องน้ำแล้วก็วิสวยครูเห็น
อืม อ่า โอ้ยวิ่งไล่เลย
ครูเห็นว่าอ้าวแอบตัดหน้าม้าวิ่งไล่หนูจากอีกตึกนึงอะถึงอีกตึกนึงอะหนูก็วิ่งหนีกับเพื่อนสองคนวิ่งหนีวิ่งหนี
อืม
เพียงแค่หน้าม้า
แค่หน้าม้าแม่เราจริงๆตัดผมผิดระเบียบโดนหักห้าคะแนนความประพฤติใช่ป่ะคะ
อ่า
หนูวิ่งหนีครูหนูโดนยี่สิบ
เดี๋ยวนะคะแนน
ความผิดที่วิ่งหนี
คะแนนจิตวิสัยมันไม่ได้เยอะนะ
ไม่ทนด้วยหลักฐาน อืม
มีเต็มร้อย
เออ
โดนยี่สิบวันนั้นเลยค่ะ
พี่ว่าอย่างหนูนี่น่าจะพอสิ้นปีปั๊บน่าจะติดมีติดลบด้วย
เขาจะมีไงเชิญผู้ปกครองไง
เชิญแม่หนู
เชิญไหมโดนเชิญไหม
แม่หนูมาวันนั้นเลยวันที่หนูวิ่งหนีครูเลยเขาแบบโทรเลยแบบว่าคุณผู้ปกครองคะแบบต้องมานะคะอะไรอย่างเงี้ยแม่หนูก็มาเลยมั่นใจเลยแบบลูกฉันไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยคือแม่คือปกป้องสุดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสรุปไปไปมามาก็เถียงกับครูเถียงไปเถียงมาหนูเลยโดนยี่สิบนั่นแหละ
อ่า อ่า อืม ยี่สิบ
อ๋อ
สมัยนั้นมีโดนตีไหมมีตีหน้าเสาธงไหม
ไม่ตีแล้วค่ะตอนนั้น
ยุคหอมไงตีโอ้โห
เออ เราเราทำผิดระเบียบอะไรบ้างไหมในในตอนที่เธอเธอเรียน
จะไปเหลือนี่เป็นคนเรื่องแฟชั่นสุดๆแต่ว่า ความเลวร้ายก็คือดันแต่งผิดระเบียบวันสอบ
อ
อ๋
ืม
สมัยก่อนเขาฮิตกระโปรงยาว
อ
อืม
ใช
เขาก็จะแบ่บอย่างงี้ไอ้ได้แค่นี้แอบเรียนรัฐบาลได้แค่นี้
อ่า เออ
ไม่ได้กระโปรงยาวมันเท่แล้วแบบว่าไม่มีตังค์ซื้อก็ไปเอาของเพื่อนมาใส่เพื่อนตัวสูงค่ะยาวให้นี่เหมือนผ้าถุง
โอ้โห แล้วเดินลากพื้นไป
เอาจริ
แล้วเดินลากพื้นไป
วันนั้นมันก็สมควรโดนแหละ
อ่
เออ
คือเราอะเอาของเพื่อนมาใส่ใช่ไหมแล้วเราก็ม้วนม้วนม้วนให้มัน
า อ๋
เออ
พอดีแต่จังหวะเราวิ่งเล่นอะมันก็ออก
อ
ออกออกไป
อ่าอ่า
คลาย
เรื่อยๆ
จังหวะโป๊ะเหมือนหนูจังหวะโป๊ะ
คลาย แล้วมันเหมือนเด็กคนหนึ่งที่ใส่ผ้าถุงมาเรียนอะ ไม่มีตังค์อะแล้วไม่มีตังค์ตัดอะแต่ของเพื่อนมันสวยอะเพื่อนก็แบ่งให้เราใส่อะ
เออ
ก็โดนตัดวันนั้นตัดตัดขึ้นนี่อยากใส่อย่างนี้
เออ
เอากรรไกรตัดกระโปรงเหรอคะ
ยาว ตัดกระโปรงแล้วอายมากเพราะเราเป็นเป็นเด็กโชว์ขาไม่เคยโชว์ขาอย่างเงี้ย
อืมขาเราไม่สวย
ไม่มันไม่เคยถูกโชว์เพราะว่าเขาฮิตกระโปรงยาวแต่
อ๋อ
อ่า
เออ
เขาไปเอาตู้ในล็อกเกอร์เป็นกระโปรงเน่าๆตัวหนึ่งมันสั้นแล้วให้เราใส่อยู่ทั้งวันทั้งวัน
เออ อืม นี่ตายแล้วเราเราตายเลยดิ
ตายเลยสิเพราะว่ามสามมันเป็นวัย popular ในหมู่ผู้ชาย่
ใช
เข้าใจป่ะ
โอ้โหขนาดนี้เห็นโอ้โห
ใช่แล้วเด็กช่างอุดมันก็จะล้อกันอย่างเงี้ย
ตายแล้ว
ชอบบูลลี่ด้วยช่วงนั้นเอ
มันจะบูลลี่
โอ้โห
อ
เครียดนะอันนี้บอกเลยนะว่ามันมีปมนะคะคือถ้าเป็นไปได้อย่าไปแตะเรื่องแฟชั่นกันเลย
เครียดใช่
แต่เขาก็จะมีกฎระเบียบของเขา
ถือว่าขอร้องเออ
เฮ้ยแต่ทำไมคุณแม่ถึงปกป้องเรา
อ่ะพ่อแม่รู้ไหม
อ่า
เออ
เรื่องผิดระเบียบ
พ่อไม่รู้
เฮ้ย
พ่อไม่รู้แต่ว่าแม่คือโปรเทคสุดเพราะว่าสมัยก่อนแม่หนูซ่าเหมือนกัน
อ่า
เอ อเป็น feel แบบตัดผมซอยผม
แล้ว
แล้วเราก็รู้สึกว่าไอ้ความผิดพวกนี้มันไม่น่าถูกบรรจุเป็นความผิดอ่ะเข้าใจป่ะ
อะไรอย่างงี้เหมือนกัน
เออ
ใช
การไว้ผมหน้าม้าคือส่รีระของคนมันแตกต่างกัน
อ
เออ
แล้วบางทีเนี่ยเด็กอ่ะมั่นใจอ่ะมันก็พัฒนาเรื่องการเรียนไปด้วยอ่ะ
ืม ใช
อืม่
หนูปีหน้ามาหนูตั้งใจเรียนนะเพราะหนูสวย
ใช่ มันไม่ได้ถูกบูลลี่มันไม่ได้กังวลใจอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ครับผ่ม
แต่เห็นด้วยนะเรื่องถุงเท้าสีดำ
ใช่ไหม
เออทำไมทำไมนักเรียนไม่ให้ใส่ถุงเท้าสีดำเพราะมันสกปรกอ่ะ
ใช
แล้วสีดำตรงนั้นอ่ะมันไม่เห็นด้วยนะ
่ มันไม่เห็น
มันไม่เห็นด้วยเวลาใส่เออมันผิดอะไร
ใช่ค่ะใช่
แม่ตอนเมื่อกี้บอกแม่ซ่า
ใช่
ซ่าขนาดไหนเท่าเราไหมหรือว่าเยอะกว่าเรา
อุ้ ยหนูว่าพอๆกันหนูก็ได้แม่มาเนี่ยแหละ
อืม ซ่าขนาดไหนแม่เคยเล่าให้ฟังไหมว่าแม่ซ่าขนาดไหน
แต่ก่อนแม่เรียนหญิงล้วนเหมือนกันอันนี้เล่าได้ไหมแม่
ครับ อ่า ไม่มีฮะไม่มี
เล่าไปก่อนเดี๋ยวค่อยตัด
เดี๋ยวค่อยตัดได้
คือแต่ก่อนแม่หนูเป็นทอม
เฮ้ย
เออแต่ก่อนแม่หนูเป็นทอม
ผมสั้นเลย
ตัดบ๊อบเลยมีซอยไถหน้าด้วยเปิดรูปให้หนูดูอย่างภูมิใจว่านี่แม่สมัยก่อนอย่าง
อ่า
เขา
นี
อืม
เท่เขาว่าเออ
้เออเขาเท่สมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ย
มีหญิงหญิงมาไหม
มี เออก็แบบเล่าให้ฟังว่าเอ้ยมีรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย
เอ
ครับอืม
อคือเขาก็คงแบบเป็นสไตล์เขาแล้วเขาก็เลยเข้าใจหัวอกลูกไง
ใช
เลยปกป้อ่ง
แม่คือมาก่อนการตั้งแต่สมัยก่อน
ใช่ เออแต่เรารู้สึกว่าไม่ได้ผิดอะไรมาก
ใช
ครับผม
อืมอ่ะ
่
ถือว่าเราได้
ไปข้อต่อไปเลยค่ะถือว่าเล่าได้อันนี้
มาสิ อ่า ยึดยึด
เฮ้ย
ยึด
เฮ้ย
ยึด คุณต้นหอมครับ
เฮ้ย
นี่ คำถามจากหอมค่ะจะกล้าเล่าหรือไม่เล่าคุณแบบกลัวคำถามจากหอมไหม
เป็นไงฮะ กลัวไหมล่ะ
กลัว
กลัวล่ะ
หอมก็จะวนไปถามเรื่องระเบิดเมื่อกี้
เรื่องระเบิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
ครับ
เอ่อเล่าค่ะ
เล่านะฮะ
เออ
ต้องตอบไปก่อน
ต้องตอบไปก่อนคำถามของหอมก็คือจริงไหมที่ซีนอะเคยโดนเพื่อนบูลลี่ถึงขนาดอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย
ต้องตอบไปก่อนจ้ะ
อุ้ยจริงค่ะ
เดี๋ยวนะเธอโดนบูลลี่เรื่องอะไรอ่ะเพื่อนคนนั้นคือเพื่อนคนนั้นคือนางฟ้าหรือไง
เรื่องนี้เลยแม่
โอ้
เออโดนบูลลี่เรื่องอะไรอ่ะ
คุณโดนบูลลี่
ใช่
ซีน
โดนบูลลี่เรื่องนี้ค่ะเรื่องขาวเกินไป กับเรื่องแบบผอมเกินไป ตอนตอนเด็กอะค่ะคือเหมือนด้วยความที่เราตั้งแต่สมัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
คนรอบๆตัวเราอะจะผิวเข้มเพื่อนๆเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะไม่ผอมเท่าเราคือคือซีนอาจจะเป็นคนที่ขาวสุดและผอมสุด
อืม
แล้วมันโดดเด่นมันแตกต่าง
ใช่คือโดนถึงขนาดว่าเป็นโรคหรือเปล่าทำไมมันขาวเกินไปเป็นแบบโลหิตจางหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอาโดนโดนเลยโดน
ใช่แล้วก็ผอมมากขาดสารอาหารหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยืหนูก็เริ่มแบบเฮ้ยเราต้องทำตัวเองให้เข้มขึ้น
อ ม อืม
อ้วนขึ้นหนูก็ไปเลยเวลาไปทะเลกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่ายน้ำทั้งวันเลยหนูไม่ขึ้นจากสระ
เออ
กะจะต้องมีดำมั้งละ
เลยอะ เอาให้ดำเลยเอาให้
เอาให้มีคล้ำขึ้น
ดีที่ตอนนั้นหนูไม่เป็นมะเร็งผิวหนังอะเพราะหนูอยู่แต่แบบอยู่แต่กลางแดดอย่างเงี้ยค่ะ
คือ เออความเข้าใจอะเนาะของ
เออ
ใช
เด็กว่าเราเป็น่โรคไหมเราขาวเกินไปหรือเปล่า
ใช
เออ่
แล้วหนูก็ตากแดดแต่เอาให้ตัวดำจนตัวเป็นรอยชุดว่ายน้ำหมดเลยค่ะไปโรงเรียนจะได้ไม่โดนเพื่อนล้อแล้วก็ซื้อของมากิน
เออ อืม ครับ อืม
เราต้องกินให้อ้วนเราจะได้เหมือนเพื่อนอะไรเงี้ยโอ้โหสี่ทุ่มหนูนั่งกินเค้กเพราะเรารู้ว่าถ้ากินดึกแล้วเราจะอ้วน
อืม อืม จ้า
หนูก็นั่งกินกินสักพักไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ
เออเพราะว่าผิวเราอย่างเงี้ยค่ะพอเราไม่โดนแดดเรากลับไปเรียนปุ๊บสักพักมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
เออมันเป็น
อืม
ความ
ดี เอ็น เอ ของเราอะ
มันเป็น ดีเอ็น เอ แล้วแล้วความอ้วนของเราหนูก็ขึ้นแบบสองโลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ต่างมากแล้วไปไปมาๆโหเรามากินตอนดึกแล้วนอนโอ๊ยปวดท้องอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ พยายามจะเหมือนเพื่อนไม่ให้เพื่อนบูลลี่อะเนาะ
อยากได้รับการยอม่รับ
ใช อยากได้รับการยอมรับมันเป็นช่วงที่เราแบบต้องเข้าสังคม
อื
ใช่
ม
ก็คือแต่ละโรงเรียนอ่ะมันก็จะมีเพื่อนที่บูลลี่แหละ
ใช
อยู่ที่ว่าเราจะ
อืม
่
โดนบูลลี่เรื่องอะไร
ใช
อืม
แต่ถ้าเราเอาตัวเองอ่ะไปอยู่ในกลุ่มใหญ่อ่ะเราจะไม่โดน
่
อืมอ่าอันนี้คุณ
อ๋อ
ใช่
เอาตัวรอดแบบนั้น
อ่ะฉันต้องอยู่ในกลุ่มใหญ่ก่อนเลยอีกกลุ่มสามสิบคนเนี่ยฉันสอดแทรกเข้าไป
คุณโดนคุณโดนไล่ออกจากกลุ่มมั้งไหม
ไม่เคยเพราะว่าตลก
อ่
อื
คน
า
ม
เอ้ยอีนี่ตลกตลกตลกเออ
เฮฮ
ตลกทั้งกลุ่ม
แต่จะโดนเรื่องเรื่องผอมเหมือนกัน
อืม
นี่ก็เลยไปซื้อยาสมุนไพร
อืม ฮะ
เอ้ยมันได้ผลไหมฮะ
ก็กินแล้วก็แบบว่าเหมือนกินเก่งขึ้นแต่มันไม่อ้วนพี่หอยเด็กอะที่มันสปีชีส์มันไม่อ้วนมันคือไม่อ้วน
ใช่ไหม
แต่ผลลัพธ์คืออะไรกินบินตั้งแต่เด็กไง
มันก็เลย
อุ้ยก็ถ้าเกิดเจ้าของผลิตภัณฑ์ดูอยู่พูดเล่นนะ แต่มันชื่อบิน
ยังมี อ๋อบินทำให้ทำให้
อยากอาหารอย่างนี้ค่ะ
เด็กๆอ่ะ
เออ
แล้วนานไหมเราผ่านจุดนั้นมาได้ไง
ครับ
อืมมันจะถึงจุดที่เราเหนื่อยค่ะ
อืม
จุดที่เราเหนื่อยไปเองอะค่ะว่าแบบเออเราทำทำไมแล้วเราก็เริ่มรู้สึกสุขภาพเรามันไม่ดีอะค่ะ
ครับ
คือพอเวลาเราสมมติหนูทำตัวดำแต่สุดท้ายอะหนูมีรอยชุดว่ายน้ำอะเวลาหนูเห็นตัวเองอะหนูก็รู้อยู่จริงๆว่าข้างในสีผิวหนูมันคือสีเนี้ยมันไม่ใช่สีนี้แล้วเวลาเราทานเยอะเกินไปอะหนูก็เริ่มรู้สึกแบบโหปวดท้องมันไม่ดีกับตัวเราเลยสุดท้ายก็เลยหยุดแล้วก็เออใครจะพูดอะไรก็พูดไปแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย
อืม สีขาว อืม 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 แล้ว แล้วเพื่อนเขา ลดลดลงไหมฮะกับการบูลลี่เรา
เหมือนเขาก็อาจจะเบื่อเหมือนกันนะ
บูลลี่บ่อยๆ
ถึงจุดหนึ่งเขาก็จะไปพูดถึงคนอื่นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
อืม
มันเป็นวัยบูลลี่
ใช
ครับ
ไม่ทราบ่ว่าคุณเคยโดนเอ่อ
เอ้ยคุณดูด้วยตาเปล่าอยู่แล้วผม ผมเฮ้ยเมื่อก่อนเขา
คุณอยู่ในกลุ่มไหนกลุ่มใหญ่หรือกลุ่มเล็ก
เขาอยู่กลุ่มเล็ก
กลุ่มเล็กไม่
ทำ
ไม่รอดแน่หอย
โอ้โห ตัวเล็กนี่เพื่อนน่ะเพื่อนตอนเรียนวัดสุทธิด้วยกันเนี่ยมาตัวเท่ากันเลยมาตัวเท่ากันแต่พอเสร็จแล้วปั๊บโหนบาแล้วให้เพื่อนอ่ะเกาะตัวแล้วก็โยกขยโยก
โอ้มันตัวสูงเลยดิ
เชื่อไหม รู้ไหมมันสูงยังไง
สูงเท่าไหร่
สูงเท่านี้
ใช่
เฮ้ยทำไมเรายังคิดผิดว่าเราทำไมไม่โหนแล้วให้เพื่อนดึงดึงดึง
เออเออเออ
เราอาจจะตัวยาวแต่ตัวอาจจะสั้นขายาว
ขายาว
ตัวสั้นเฮ้ยแต่เขามีเรียกนะแบบมีเรียกแบบว่าอีเตี้ยอะไรอย่างของผม
หนูอะ
อ่
โดน
โดนอี
อีอี
า
เตี้ยเพราะหนูเตี้ย
เตี้ยอี เตี้ย
อีเตี้ย
อืม
อีเตี้ยคือสมัยก่อนเขาจะบูลลี่จากลักษณะคนอีเตี้ยไอ้ยักษ์ไอ้ลอ
ภาพลักษณ์ภายนอกอ่าใช
อื่ม
อะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติที่โดนบูลลี่แต่ทีเนี้ยในสังคมโรงเรียนคุณครูอาจจะต้องใส่ใจนิดนึงเพราะเด็ก
อืม
อ่ะ
บางคนไม่แค่โดนบูลลี่แค่คำพูดอย่างเดียว
อืม
อ่า
เดี๋ยวนี้คำพูดบูลลี่มีผลนะแล้วก็พอไปสร้างปมให้กับเด็กอะเลยเกิดอาชญากรรมที่เราติดตามตาม
ครับ
ใช
ข่าวต่างประเทศบ่อยๆ
่
อืมอืม
อันนี้ก็จะบอกน้องๆเลยว่าควรจะ respect เหมือนให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ใช่
อืม
ครูในโรงเรียนจะต้องสอนเรื่องความแตกต่างค่ะสมัย
อืม
อืมอืม
ก่อนมันไม่ได้ถูกสอน เบ็ดดามไอ้ตับเป็ดไปไหนอีช้างน้ำกิน่กล้วยกินอ้อยสมัย
อ่าใช
เออ
ก่อนเรายังไม่ถูกรณรงค์นะแต่ว่าณตอนนี้หลักการสอนระบบการสอนต้องสอนให้เด็กรู้จักความแตกต่าง
อืม
อย่างแขเขาอยู่สวีเดนเขาไม่เคยถูกล้อเป็นอีดำหรือนิโก
เออ อืมพอ
เพราะ
อืม
มาในประเทศไทย
เพราะสวีเดนน่ะเขาสอนให้รู้จักคนไม่เหมือนกันทุกคนไม่มีใครเหมือนกัน
เออ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เด็กไม่ต้องมีพ่อแม่เหมือนกันไม่ใช่เขาอยู่กับใครทุกคนมีคุณลักษณะแตกต่างกันเขาสอนให้เคารพกันแบบนี้
อืม อืม เอาละครับคำถามต่อไปครับ เอ้ย เอ้ยเลย โอ้
ปากแจ๋วเออ
ปากแจ๋วฮะ
keyword ปากแจ๋วซีนจะกล้าเล่าหรือไม่เล่า
เล่าค่ะ
เอ้ย
เออเรายังไงเรามันเป็นคนปากแจ๋วเหรอ
อืม
คือแบบใครจะแจ๋วยังไงไม่รู้แต่ปากเราแจ๋ว
เออ เราไปเปรี้ยวกับใครยังไงมั่งมีเหตุการณ์อะไร
คือ เปรี้ยวเลยเปรี้ยวเลยคือเวลาเล่นเกมอะไรเงี้ยเราจะเปรี้ยวมากพี่หอมคือแบบอยู่ในโลกที่ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็
อืม ครับ เกมออนไลน์อย่างนี้ป่ะ
เกมออนไล
อ่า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 
น์ใช่
ยังไงแล้วเราเปรี้ยวยังไง
คือสมมุติว่าหนูไปกับเพื่อนอะเพื่อนเราจะถูกเสมอเพื่อนเราจะไม่ผิดเพื่อนเราจะเดินอะไรยังไงใครมาด่าเพื่อนเราอื้อหืออย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
สมมติด่าเพื่อนเราเจี๊ยบห่วยมาก
เออหนูก็จะพิมพ์กลับไปเลยแบบว่าเล่นให้ดีก่อนเถอะค่ะ
เรายังไง
เออหรือแบบว่าเขาไม่รู้ว่าเราเป็นใคร
เขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่าเราเป็นใครเราก็ตั้งชื่ออื่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ่า
เออ
ก็จะมีว่าหนึ่งหนึ่งไหมล่ะคะแต่พูดไปก่อนแต่เขา add มาเรากดไม่ไม่รับไม่รับไม่รับอะไรอย่างเงี้ย
ที่เขาสวนมาเราไม่รับ
ไม่รับไม่รับไม่รับ
อืมนะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีก็ถ้าไม่ไหวละเปิดไมค์
เออ เอาเหรอ
ใช่คือเคยเล่นแล้วแบบ support ไม่ช่วยเราไม่ support เราเลยอะไรอย่าง
อ๋อไม่ช่วยเรา
อ๋อ
เงี้ยโอ
เลย
คือเราเล่นแข่งเก้มเป็นทีมกับ
ใช
อืม
คนอื่นแต่ทีมไม่เก่ง
่ เออไม่ช่วยเราเลย
อืม
ไม่ช่วยเราเออ
อะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะเปิดมาแล้วบอกว่าเออชื่อคนนี้ค่ะหนูก็จะเรียกชื่อแบบว่าช่วยมาเดินตามหน่อยได้ไหมคะทำไมไม่เดินทิ้งไว้คนเดียวได้ยังไงคะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยพูดไปอย่างนั้นเลย
แล้วบังเอิญแบบว่าเขาเป็นผู้ชาย
เขามีสวนกลับมาไหม
อืม
เขาตอบกลับมาว่าได้เลยครับ
อุ้ย
แล้ว ตานั้นเดินตามหนูคนเดียวทั้งเกมเลยเดินตามแต่หนูคนเดียว
อุ้ยแล้วเขามีแอดมาอยากจะคุยเพิ่มไหม
หนูไม่รับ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 
เพราะเสียงเราไง
ใช
อืม
เสียงมันแบบ
่
เสียงอย่างเงี้ยคือเสียงผู้หญิงสวย
เออ
อืมครับผม
แล้วถ้าพี่ไปเล่นอย่างเงี้ยเขาก็คือไม่ตาม
อะไรอย่างเงี้ย สมมุติพี่หอมลองเปิดไมค์ได้ไหมคะ
โอ๊ยเปิดไปดูว่าทำไมล่ะไม่ตามเลย
คุณยังธรรมดาผมดึกๆกลับบ้านไปเนี่ยไอ้หลานผมเนี่ยนะมันก็เล่นเกมนะอู้เสียงโวยวายแล้วมันโอ้โหพลุสวัสดน่าดูมันเหมือนปลดปล่อย
ใช
เออ่ใช่ใช่ใช่
นะคนละเกม เฮ้ยเหี้ยตายเหรอ ตายเลย เนี่ย ต้องไลน์ไปบอก
คิดว่าใครทะเลาะกัน
ต้องต้องไลน์ก่อเบาๆหน่อย เหมือนปลดปล่อยเหมือนปลดปล่อย
เออ
อินอินมันอิน
เอออินอิน
ตำรวจจะเข้าบ้านแล้ว เล่นบ่อยขนาดไหนซีน
แต่ก่อนนะจะบ่อยมากค่ะช่วงแบบโควิดเราไม่มีอะไรทำหนูเล่นถึงเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
หรอ
ใช่คือแบบเวลาเราเล่นมันจะมีจัดอันดับค่ะ
อ่า อ่า
แล้วเราอยากจะไปให้ถึงจุดสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออ
สมมุติว่าเราเล่นแพ้เรารู้สึกว่าเราต้องต่อเพื่อให้แบบมันได้ดาวสมมุติเราแพ้อีกต่ออีกต่อไปต่ออ้าวตีห้าซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอกลับมาทำงานก็น้อยลง
เออ อืม
อืมเฮ้ยจริงๆเวลาเล่นเกมพวกนี้มันโทษนะฮะมันได้มันได้เงินไหมหรือว่ามันมันมีแบบเสียอย่างเดียว
น้อยลง ไม่ได้อะไรเลยพี่หอมได้ความภูมิใจ
ไม่ได้อะไรเลย ที่ผ่านมันไปได้
ใช่ ได้ความภูมิใจที่แบบเราขึ้นเห็นแรงเราแบบไต่ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นสันทนาการความชอบส่วนตัว
อืม อืม
ใช่แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าทำงานดีกว่าเนาะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นอนเนาะอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้วเวลาเล่นเนี่ยมันบางทีกลุ่มที่เล่นด้วยเนี่ยเรารู้จักเขาไหมวะไม่รู้จักใช่ไหม
คือ มีทั้งรู้จักและไม่รู้จักค่ะบางทีก็จะต้องเอาเพื่อนไปด้วยอย่างเงี้ยสมมติหนูรู้ว่าเอ้ยพี่หอยเล่นดีพี่หอมเล่นดีก็มาคืนนี้เราคอกันสาม
อ่า
อ
คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ื
อืม
ม
ไปด้วยกันแล้วก็หาอีกสองคนเข้ามาใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรามีเล่นขนาดแบบต้องเติมเกมอะไรอย่างงี้ไหมต้องลงเงิน
อุ้ยมันก็มีบ้าง
ซื้ออาวุธต่างๆเงี้ยเหรอ
อันเนี้ยมันจะไม่มีซื้ออาวุธค่ะแต่มันจะเป็นซื้อแบบเหมือนซื้อ
อืม
skin ซื้อว่าอุ้ยชุดสวยถ้าเราเดินแล้วสวยเราจะมีความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น feel นั้น
อ๋อ
อืม
แต่ไปปุ๊บโดนยิงตายเลย
แต่ว่าชุด
อืม
ที่อาวุธ
สวย
ชุดสวยฉันก็ตายแบบสวยๆ
ตายแบบสวยๆ warp กลับบ้านแบบสวยๆอะไร
ครับ
เอ
อย่างเงี้ยค่ะ
อไปที่ข้อต่อไปเลยค่ะ
ครับผม
เฮ้ยเกือบครบแล้วนะคะเนี่ย
เกือบครบแล้วฮะ
สมองอ่ะสวยไรสมองอ่ะ
เออ
อะไรอ่ะ
ถล่มข้าวสารฮะ
เฮ้ย
โอ้โห
คุณไปซื้อข้าวสารแล้วมันยังไง
โอ้โห
เออ
มันถล่มแล้วเออ
เอ้
ถล่มข้าวสารคืออะไร
ยเออ
keyword นี้กล้าเล่าหรือไม่เล่า
กล้าค่ะ
ถล่มข้าวสารคืออะไรคะ
ฮะ
ข้าวสารที่เป็นถนนนะคะ
แล้ว
แล้วคุณไปถล่มทำไมอ่ะ
คือยังไงไปถล่มยังไงอ่ะ
คือคือต้องบอกว่าตอนเรียนมหาลัยค่ะซินเรียนศิลปกรรมมสว
อืม
แล้วจะมีเพื่อนแบบกลุ่มใหญ่มากเวลาเราไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบทุกรูปแบบสายเต้นสายกินสายนู่นสายนี่
อ่า อ่า ครับ
แล้วก็คือเป็นร้านร้านหนึ่งในข้าวสารเราก็ไปกันเหมือน feel แบบสอบเสร็จแล้วไปวู้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เริ่มเต้นเต้นสักพักเริ่มขึ้นเก้าอี้ขึ้นโต๊ะแล้วช่วงนั้นคือต่อโต๊ะยาวเลยแล้วก็มีแบบฟลอร์ของเราเราก็ไม่ได้สนใจใครแต่เพลงมันมันมากอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนก็เริ่มขึ้นโต๊ะสักพักแก้วเริ่มแตกสักพักขึ้นลำโพงเต้นเต้นและแรงสุดคือเหมือนนางเต้นแล้วจับไฟบนร้านนะคะ
เอาละ อ่า ไอ้ที่มันเป็นช่อป่ะ
จับ อ่ะที่เป็นช่อแล้วเต้นเต้นแบบวุบไฟคือร่วงลงมา
เออ
เขาเต้นแรงขนาดไหนจังหวะที่ที่มันหล่นลงมา
เออ
โอ้
ไหนโชว์ซิโชว์ซิมัน
คว้าเลยไหม อ่า
โห
เต้นยังไง
ดนตรีมา
สมมุติว่าอันนี้อันนี้เป็นโต๊ะนะคะอยู่บนโต๊ะแล้ว
อ่า อ่าเป็นโต๊ะอ่า
เออไป music มา
เราเริ่มไป ไปไป สักพักเริ่มแบบอุ้ย มีไฟมีไฟ แล้วเพื่อนก็เชียร์เชียร์ไปไปแล้วแรงไป
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอาไปเอาไปเอาไป
ไฟนี่
ไฟร่วงลงไป
ไฟที่
โดนตรงโดนตีหรือคนแถวนั้นเป็นยังไงหยุดเลยไหมฮะ
อีเพื่อนก็ว้า อยู่จะทำยังไงทำยังไงดีทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
อืม
พยายามจะต่อด้วยนะ
อืม
เพื่อนคนเดิมที่ดึงลงมา
จะต่ออีก
จะต่อไฟ
พยายามจะต่อไฟก็ปีนขึ้นไปต่อต่อไม่ได้
ไม่ได้
โดนไหมวันนั้น
ก็ต้องรับผิดชอบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหูหนูไม่แน่ใจแต่มันมีโก้งมีแก้วอะไรที่
โดนไปเท่าไหร่คะ
โอ้เยอะแยะ
แตกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นเป็นดารายัง
ยังตอนนั้นคือเพิ่งเริ่มเริ่มแบบถ่ายโฆษณานิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ายังยังไม่ลงนะไม่งั้นโอ้โหเป็นจุดสนใจแน่นอน
อืม เนี่ยใครจะทำร้านเหล้าให้นักศึกษาจะต้องบวกราคาค่าแก้ว
แน่นอน หรืออย่าติดระยะอะไรมากอย่าติด
อย่าติดระยะ
เพราะว่า
ถ้าอย่างนั้นให้ติดเป็นบาร์ที่เขาใช้ออกกำลังกายฟิตเนส
เออเอาเอา
ทำยังไงไหนไหนลองสิฮะถ้าสมมติเต้นแล้วเป็นเป็นบาร์ออกกำลังกายฮะ
เอาให้หก
อันนี้ก็คือเป็นเป็นโต๊ะใช่ไหม
เป็นโต๊ะฮะ
ด้านล่างให้เป็นผ้ายางแบบแผ่นโยคะ
อ่าเป็น
อ่า
โหลดมาจะได้ไม่เจ็บ
ดนตรีมา
เออเออเออ
นี่ อ่ามีมีที่โหนฮะมีที่โหน
เออ มาไป เอออ๋อออกกำลังกายออกกำลังกายได้ด้วย
อ่าแล้วโดดโดดลงมาตรงผ้ายางครับ ปึ๊บ
โยคะต่อ
โยคะต่อได้เลย
โยคะต่อในร้านได้
ทุกที่เป็นเอ็กซ์ไซส์ไปหมด
เอ
อันนี้ได้สุขภาพด้วยนะคะหนูอันนี้ดี
อ ครับผม
เอ อ
ขอข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายไป
เออ
เอาละครับข้อสุดท้ายครับ
อยากได้สวยไร้สมองจังเลยอ่ะเออ
เออ
เฮ้ย
หุย
เฮ้ย
พอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าตาคุณดูประชดประชันนะฮะว่าทำไมรายการเราเป็นเป็นเป็นคนอย่างนี้
ยือล็อกมง
สวยไร้สมองเฮ้ยคำนี้แรงมากอ่ะกล้าเล่าหรือไม่
แรง
ใช่
เล่า
กล้าเล่าค่ะ
เออมันยังไงมีใครมาว่าหรอว่า
อืม
ใช
สวยไร้สมองจ่ริงหรอ
ใช่พี่หอมตั้งแต่มัธยมเลย
เฮ้ย
ทำไมเราไปทำอะไรถึง
รู้ป่าวว่าเราคนที่คนที่พูดอ่ะคือครู
โอ้
อ๋
โห
ใช
อ
่
แรงนะ
คือเหมือนตอนนั้นนะคะหนูโดนบังคับให้เรียนสายวิทย์คณิต
อืม
ทั้งที่หนูไม่ได้ชอบ
ทำไมเขาถึงบังคับเรา
ต้องถามพ่อ
อืมอืม
คือเขามีความรู้สึกว่ามันทางวิชาการไ
ใช
อ่าเป็นหมอเป็นอะไร
ง
่ใช
นะ
มันทำอะไรได้เยอะแยะในการต่อยอด
่ ใช่ค่ะแล้วเขาเหมือนรู้สึกว่าอ่ะถ้าเราไม่ชอบจริงๆมหาลัยเราค่อยไปเลือกอย่างอื่นเพราะสายวิทย์มันเข้าได้หมด
ครับ อ่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็เรียนไป <laughs> ด้วยความที่เรียนไปแล้วเราไม่ได้ชอบเราไม่ได้เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะหนูเรียนคณิตหนูได้ศูนย์สอบได้ศูนย์
อืม อืม
สอบซ่อมได้ศูนย์เหมือนเดิมค่ะพอสอบได้ศูนย์สอบซ่อมได้ศูนย์บ่อยๆอ่ะแล้วหนูแบบเริ่มเครียดโอ้ไม่รู้จะทำอะไรเออมันท้อก็เลยเหมือนแบบโดนคุณครูอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าแบบเนี้ยถ้าหน้าตาสวยแต่ว่าไม่มีสมองอย่างเงี้ยโตไปจะทำอะไรกิน
มันท้อ
อ
อะไรอย่างเงี้ยแบบแรง
ืม
ครูก็แรงเกิน
อ่ะ ครูก็แรงเก
คิรูจะแรงเพื่อ
น ใช
เออ
อาจจะเป็นอีก
่
อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราเคี่ยวเข็นเคี่ยวเข็นเราให้
วิธีหนึ่ง
อืม
เราแบบ
อืม
แบบตั้งใจมากขึ้น
ใช่หลังจากนั้นก็เลยต้องไปเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบเพื่อกลับมาแบบเราต้องทำวิชานี้ให้ได้แบบให้เขาเห็นว่า
อืม ครับ นี่ไง
เนี่ย
เราต้องทำวิชานี้ให้ได้อะไร
นี่ไง อืม
อันนี้เห็นไหมเป็นแรง
อย่างเงี้ยค่ะ
active เพราะถ้าครูพูดกับฉันอย่างนี้นะสวยไร้สมองโตไปทำอะไรกินน่ะ
อืม
สิ่งที่ฉันแก้ ฉันทำให้ตัวเองขี้เหร่
โอ้ย
ทำยังไงฮะเนี่ยทำให้ตัวเองขี้เหร่ทำ
ฉันจะทำให้ตัวเองขี้เหร่เพราะฉันรู้ว่าฉันเรียนไม่ได้มากไปกว่านี้หรอก ทำให้ฉันฉลาด
ทำดีที่สุดแล้ว
ยาก
แล้วแล้วครูก็บอกอืมไม่สวยแถมไม่มีสมองด้วย
สองสองเด้งเลยเหรอปะโถ นึกว่าเออพอขี้เหร่แล้วไร้สมองได้ไม่โดนด่า
โอ้ย ไม่โดนโดนสองเบิ้ลสองเบิ้ลนะฮะแล้วทำได้ไหมฮะกลับมาจากศูนย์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 
เออ
ใช่สมมุติว่าเต็มสิบก็อาจจะได้สักห้าอะไรเงี้ยแบบครึ่ง
อ่ะขึ้นมาได้
อ
หนึ่ง
ครึ่งหืนึ่ง
ม
ครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเราว่าเราว่าผู้ใหญ่อาจจะต้องปรับให้เข้าใจเด็กมากขึ้นคือ
อืม
อืม
เด็กไม่เคยเป็นผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่เคยเป็นเด็กมาก่อนแล้ว
ใช
อืม
หอมเชื่อ่ว่าตอนที่เราเป็นเด็กอ่ะเรามีอิสระทางด้านความคิด
อืม
เราใช้ความรู้สึกนำทางเหตุผลอยู่แล้วอะไรที่พออารมณ์อร่วยได้ลองดูเพื่อบรรยากาศในห้องเรียนเด็กจะได้รู้สึกว่ารักครูมากขึ้น
อืม อืม ใช
เราเค่ยเห็นแบบเด็กฝรั่งอ่ะที่เขาแกล้งแบบวันเกิดครูอย่างเงี้ยเขาทำน่ารักมากนะเวลา
อืม
อืม
เซอร์ไพรส์ครูเพราะเขารักครูเขารู้สึกว่าครูคือเพื่อน
อืม
อืม
อืมเป็นแบบบรรยากาศเข้าใจเด็กมากๆอะไรเงี้ยเด็กอยากมาโรงเรียน
อืมเนาะ เราว่า ครูต้องมีจิตวิทยาเด็ก
ใช
อืม
มากๆในปัจจุบันซึ่งเราจะเห็นตามข่าวเนี่ยเรารู้สึกว่าครูไม่มีจิตวิทยาเด็กอืม
่
อืม
แล้วการเป็นครูอาจจะง่ายเกินไปหน่อยอ่า
อืม
อืม
ครูครูต้องปรับแหละอ่ะอย่างนี้
อืม
อืม
เด็กก็ต้องปรับด้วยอ่ะ
อ่า
เด็กก็คือ
ปรับด้วย
ก็อย่าดื้อด้านให้มันมากเอาให้มันพอดีพอดี
ดีพอดีไม่ใช่เข้าเข้าเข้าหากันดีกว่า
ใช
ครับผม
่โดยนะอีปอกป้อง
ใช่
อ่ะ
ทำงานหน่วย
โอ้ยวันนี้เราได้รู้จักน้องเพิ่มมากขึ้นจริงๆนะ
ซีนติดตามผลงานซีนได้ยังไงบ้าง
ค่ะก็ตอนนี้มีละครที่กำลังจะ on air นะคะเรื่อง
จ้ะ
ดุจอัปสรค่ะเงินงานความรักค่ะก็รักมันปักใจค่ะก็ฝากติดตามทาง
ครับ ครับ
ไอ จี TikTok ด้วยค่ะถ้าอยากเห็นร่างสวยๆก็ดูใน ไอ จี นะคะถ้าอยากเห็นร่างแบบนี้ก็
ครับ
เออ
ดูใน TikTok ค่ะ C
มีหลายแบบมีหลายแบบ
แต่งร่าง
มีหลายแบบ C I N E underscore P B ค่ะ
ครับ
อ่าวันนี้ขอบคุณมากนะคะซีนแขกรับเชิญ อี พี หน้าจะเป็นใครอย่าลืมติดตามได้ในรายการหอมกับหอยโชว์บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
หอมกะหอย